เอ้า เอ้า ถ่ายแล้วเหรอ
ครับ
โอ้โห ไป ปั้นเหยื่อสวายแข่งกัน ขนมปัง วู้ฮู้ เปียะ วู้ฮู้ คนกวาดสบายอีกแล้ว นี่ขนมปังครับผม แล้วก็ นี่ครับ เฟียบบัตเตอร์ อาจจะบะกู ไป อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห สีแบบตึงเปี๊ยะ สีดำ แล้วก็นี่ครับ มะพร้าวโอเมก ยะ โอ้โห แล้วก็นี่ครับ ตามด้วยเฟียบนมสด โอ้ย โอ้โห อย่างขาวอะครับ
สียังสวยอะครับ
นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อ ว้า โอ้โห ยังหอมจัด นี่ครับ ตามด้วยนมเนยครีม โอ้โห มาดู ว้า
โอ้
โอ้โห เป็นสายรุ้งเลยครับตอนนี้ ยะ และเราก็ปั่นกันเลย วู้ โอ้โห โอ้โห ยังสวยอะครับ ยังสวยอะครับ เดี๋ยวขอเขย่านิดนึงครับ แป๊บนึงนะครับ โอ้โห ช็อกโกแลตนะครับ นั้นๆ ลงไปเลย วู้ฮู้ แป๊บนึง เปิดก่อน เอา เปิดไม่ได้ สวายโอวัลตินนะครับ